สวัสดีค่ะ เจอกันอีกเช่นเคยค่ะ กับส้มและรายการ เจ ซี Store ค่ะ รายการที่หยิบสินค้าในคลังของ เจ แอนด์ ซี นับหมื่นรายการมาแนะนำกันนะคะ วันนี้เอาใจคนชอบกินชาเหมือนส้ม การทานชานะคุณผู้ชมนะแน่นอนได้ความอร่อย แต่ทานให้อร่อยต้องได้สุขภาพด้วยค่ะ ต้องบอกว่าถ้าพูดถึงยาน้ำสมุนไพรหยงเหิงเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเหล่าสมาชิกของ JoinAndCoin คงชอบ แล้วก็ love love กันอยู่แล้วถูกไหมแต่วันนี้คุณผู้ชมขาหยงเหิงเนี่ยเขาแตก line product ออกมานะคะ เป็นรูปแบบของชา เรียกชื่อเต็มๆก็คือชาสมุนไพรใบหม่อนผสมเจียวกู้หลานชาหยงเหิงค่ะ เรียกสั้นๆก็คือเป็นชาหยงเหิงนั่นแหละอ่ะเดี๋ยวส้มจะแนะนำนะคะแล้วก็ลองหยิบให้ดูกันหน้าตาเป็นแบบนี้คุณผู้ชมค่ะก็จะมีเป็นภาษาไทยแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ด้วยแค่แพ็กเกจอ่าแค่ packaging เนาะเออก็ชนะเลิศแล้วอะคุณผู้ชมน่าใช้น่าทานน่าซื้อจริงๆอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าไปดูประโยชน์นะคะว่าทำไมจะต้องทานชาหยงเหิง นอกจากยาน้ำสมุนไพรหยงเหิงที่บอกไงเขาแตก line product ออกมาเพราะว่ายาน้ำสมุนไพรหยงเหิงเนี่ยกระแสตอบรับและขายดิบขายดีจนต้องมีการคิดค้นนะเป็นรูปแบบของชาขึ้นมาอีกค่ะเพราะว่าคุณผู้ชมบางคนชอบกินชาจริงแต่ชาที่เรากินเนี่ยมันมีคาเฟอีนกินแล้วไม่ได้สุขภาพกินแล้วนอนไม่หลับตัวนี้นะคุณผู้ชมบอกเลยว่าส่วนผสมเนี่ยจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะกลิ่นหอมรสชาติดีดื่มง่ายๆคาเฟอีนไม่มีเลยนะแล้วที่สำคัญดื่มได้ตลอดทั้งวันแทนน้ำได้เลยนะคุณผู้ชมชงเป็นน้ำร้อนก็ได้ชงเป็นน้ำเย็นก็ได้ค่ะนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมขาเขาได้มีการที่บอกไงพัฒนาสูตรนะแล้วก็ส่วนประกอบเนี่ยจากยาน้ำสมุนไพรหยงเหิงนะคะที่ต้นกำเนิดมาจากยาหรือว่าตำรับจีนโบราณกลายมาเป็นชาหยงเหิงอีกหนึ่ง product แล้วบอกเลยว่าเป็นน้องใหม่ไฟแรงที่คนชอบกินชาชอบมากๆทีนี้ค่ะคุณผู้ชมขาดูนะ กล่องของเขาเนี่ย packaging ก็น่าใช้น่าทานอยู่แล้วหนึ่งกล่องนะคุณผู้ชมเขาจะเขียนไว้ว่ามีสิบห้าซองด้วยกัน ฉะนั้นใครชอบกินชาโอ้เยอะมากกินได้สิบห้าวันเลยค่ะแต่จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะบอกวิธีการกินนะคะแล้วแต่เรากินได้หลากหลายอย่างค่ะมาดูส่วนประกอบนะคะก็จะมีชะเอมเทศมีใบหม่อนมีเจียวกู้หลานแล้วก็เห็ดหลินจือแต่ละอย่างมีประโยชน์อย่างไรคือช่วยในการควบคุมคอเลสเตอรอลนะคะคือไขมันในเลือดนะคะอันนี้หนึ่งเลยค่ะสองช่วยควบคุมนะคะไม่ให้น้ำตาลในเลือดมันสูงกว่าปกติอย่างคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยบอกเลยทานได้แล้วคุณจะชอบมากๆเพราะว่าเขาจะควบคุมไม่ให้น้ำตาลมันสูงไปมากกว่านี้ฉะนั้นเนี่ยชาตัวนี้นอกจากอร่อยแล้วได้สุขภาพด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะเขาช่วยในการนะคะปรับความดันในเลือดคุณผู้ชมให้อยู่ระดับปกติอย่างใครเนี่ยเลือดลมหมุนเวียนไม่ค่อยดีตัวนี้จะช่วยในการบำรุงภายในด้วยเช่นเดียวกันและสุดท้ายช่วยทำให้หัวใจแข็งแรงเต้นปกติและกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายให้ดีมากยิ่งขึ้นสรุปทั้งมวลว่าทานชาหยงเหิงเนี่ยนะคุณผู้ชมหนึ่งได้ความอร่อยสองรสชาติที่ดีสามได้สุขภาพตั้งแต่ภายในพอภายในดีใช่ไหมภายนอกเราก็จะกลายเป็นคนที่สดใส ร่าเริงทำอะไรแล้วก็มีความสุขค่ะอ่ะทีนี้คุณผู้ชมมาดูว่าวิธีในการทานเนี่ยทานอย่างไรคือจริงๆแล้วต้องบอกนะคะว่า ถ้าสำหรับส้มนะส้มอ่ะชอบกินชาส้มกินได้หมดทั้งร้อนและเย็นเช่นเดียวกันค่ะการทานเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะเริ่มแบบแรกก่อนอย่างบางคนชอบทานคนเดียวอ่ะเรารักสันโดษเนาะก็หนึ่งซองต่อหนึ่งถ้วยนะคะก็ใส่ซองลงไปเติมน้ำประมาณ สองร้อยถึงสามร้อยมิลลิลิตรนะคะเสร็จปุ๊บเนี่ยก็แช่เอาไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีแล้วก็แยกชาออกจากถ้วยคุณก็ดื่มได้เลยนะคะตามอัธยาศัยสองก็คืออย่างบางบ้านเนี่ยกินหลายคนถูกไหมคะดื่มหลายคนอยากสุขภาพดีกันทั่วหน้าเลยดื่มเป็นเหยือกค่ะก็ใส่ไปสามซองนะคะแล้วก็เทน้ำร้อนลงไปประมาณหนึ่งลิตรคุณผู้ชมแช่ไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีหรือจะเติมน้ำร้อนเพิ่มก็ได้อีกหนึ่งลิตรนะคะคุณผู้ชมสามารถดื่มได้เลยนะคะหลังจากทุกอย่างเนี่ยคือสมมติ สามถึงห้า นาทีปุ๊บเนี่ยดูเข้าที่แล้วก็เอาถุงชาออกนะคะแล้วก็ดื่มได้ตลอดทั้งวันแทนน้ำเปล่าจะดื่มแบบร้อนก็ได้นะหรือใครที่ชอบแบบเย็นๆแบบส้มก็เทชามาแล้วก็ใส่น้ำแข็งเป็นการเพิ่มนะคะอรรถรสในการกินมากยิ่งขึ้นโอ้โหแค่ชาหยงเหิงเนี่ยสามารถ adapt ได้หลายอย่างมากเลยค่ะคุณผู้ชมขาไม่ต้องคิดละค่ะซื้อไปเลยอ่ะบอกเลยนะราคาบุคคลทั่วไป หนึ่งกล่องมีสิบห้าซองได้สุขภาพอร่อยและบอกเลยคุณประโยชน์เพียบกับชาหยงเหิงหนึ่งกล่องแบบนี้ราคาทั่วไป เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทถามว่าแพงไหมไม่แพงเลยเอา สิบห้า หาร เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คุณผู้ชมตกซองละเท่าไหร่ออกไปข้างนอกเท่าไหร่เราได้สุขภาพไหมไม่แต่อันนี้ครบถ้วนคุณผู้ชมขาครบจบในหนึ่งเดียวแต่ราคาสมาชิกของ JoinAndCoin วันนี้ถ้าสมมตินะดูรายการเรานะคะคุณผู้ชมขาได้ราคาพิเศษนะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทอ่ะได้ไป สิบห้า ซองและ พี วี ไปสะสมด้วยถ้าเป็นสมาชิกอ่ะหนึ่งร้อย พี วี ฉะนั้นตอนนี้เหล่าสมาชิกขาตอบโจทย์แน่ๆสนใจตอนนี้ไม่ต้องคิดเยอะแล้วค่ะกดดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เจ ซี เอ็ม Commerce แล้วก็สั่งซื้อได้เลยหรือไปดูสินค้าของเราก่อนได้นะคะที่ เจ ซี Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้านค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมอยากสุขภาพดีอยากให้ลองกันนะเพราะว่าชาหยงเหิงเนี่ยเขาดีจริงๆส้มชอบมากๆอยากจะแนะนำค่ะวันนี้หมดเวลาของส้มๆและรายการ เจ ซี Store ต้องลาไปก่อนเจอกันได้ใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ